เฮ้ อ่าก็เป็น เงินเนาะเงินอ่าก้อนแรก ที่ได้จากอ่าเฮ็ดพวกเฮ็ดคลิปนะครับ จากช่องต่างๆ เป็นเงิน <laughs> เป็นเงินก้อนแรกที่ ได้มา กะมื้อนี้ก็สิมาแบบ มาเซอร์ไพรส์คุณ คุณคุณภรรยา ว่าแกสิมีความรู้สึกจั่งใด แกสิถามว่าเงินมาแต่ไสเพราะว่าบ่ได้บอกแกเดะครับ ช่วงนี้ก็คือ ปิดบังปิดบัง เดี๋ยวผมสิ อันนี้ อันนี้กล่องพัสดุที่สิ ที่ไปเอามาว่าหั้น เป็นอะไหล่ที่สิไปเฮ็ดให้ลูกค้า แต่ว่าสิแกะเบิ่งอยู่นี่ ผมสิเอาเงินแบบ เอาเงินไว้ใต้กล่องซี้แล้วก็ ยื่นให้จั่งซี้นะ ให้แกสิมีความรู้สึกจั่งใด ไปกัน แกก็เฮ็ดงาน ตอนนี้ผมอยู่หน้า หน้าหม้องที่แกเฮ็ดงาน ไปเรา ดับรถกัน กว่าจะได้มาเลือดตาแทบกระเด็น กินมาม่าอยู่เป็นเดือน เออเดี๋ยวของมาแล้ว แกเบิ่งบ่ แกเบิ่งบ่
อืม
เอ้าอีหยังยิ้มเฮ็ดหยัง
อีหยังแล้วเธอยิ้มเป็นหยัง
ยิ้มเฮ็ดหยัง
แล้วเธอยิ้มเป็นหยัง
เอาแก เอาแกเบิ่ง
อีหยังนี่
เอ้า
ไผ
มาแต่ไสวะ
อีหยังเนี่
ฮะ
ยคือว่าไปเอาของ
มาแต่ไสน่ะ เงินเขาเจ้าหลงส่งมานำบ่ หึ
เงินหยังเธอไปลักเงิน
นับ <laughs> นับเบิ่งดูนับเบิ่งดูจักบาทนับเบิ่งดู
เฮาบ่ เงินหยัง เงินหยังบ่รู้อ่ะ
เอาเขาคือสิได้ส่ำนี้
เงินหยัง
ฮะ
เอามาแต่ไส
เราเฮ็ดแทบเป็นแทบตายเราได้ส่ำนี้
เฮ็ดอีหยัง
ฮะ
เฮ็ดอีหยัง
เอาเงิน YouTube เงิน YouTube ออก พวกเงิน YouTube เงินช่องนั่นล่ะ เป็นใดความรู้สึก
อีหลีบ่ อีหลีบ่
<laughs> บ่เล่นเขาเจ้าฝากมา <laughs> เอาเงิน YouTube มาขอหน่อย
เฮาก็เป็น
มาขอแหน่ เธอเป็นหยัง ซื้อยังไงนี่ ฮะ ซื้อยังไง
มื้อแลงกินหยังดีเนาะ เฮ็ดจั่งใดล่ะ
โอ้คือแต่เนาะ
ได้แล้วเหรอ เข้าแล้วเหรอ
ไหนท่าน ไหน เอาบ่ขอบคุณบ่ ฮะ
ขอบคุณไผ
ขอบคุณเฮาตัวเฮาให้แหมแต่ว่าเก่าขึ้นมา
ขอบคุณค่ะ เอ้า
บ่เอาขึ้นมา
โอ้ ป้าอีกเพิ่นลักไปกดเงิน
เอาฝากถึงคนที่อันนี้เนาะฝากถึงคนที่เขาเจ้า
ฝากถึงคนที่ติดตามอยู่นะคะ
บ่
ฮะผู้ใด
ฝากถึงคนที่แบบว่าเขาเจ้าเพิ่งเริ่มเฮ็ดให้กำลังใจเขาเจ้า สู้ๆนะครับ ผมก็ เฮ็ดมาเต็มๆจักปี
สองสาม สามปี
แม่นบ่ แม่นสี่หรอบ่ สามปีสี่ปีประมาณนี้
นี่ล่ะเพิ่งได้เงินนี่ล่ะ
<laughs> สู้ๆครับผมสู้ๆอันนี้ก็
อุ๊ยเขาถือเสีย
ขอขึ้นเธอไปพันเดียวพ่อ
เธอน่ะเอาไปพันเดียว
บัว บ๊ายบาย บ่ค่อยบ่ค่อยสิดีใจปานใดเลยวะ